วันนี้เราพามาอร่อยกับร้านย่านสะพานควาย มีร้านอาหารที่ใช้ตัวบ้านมาทำเป็นร้านอยู่หลายร้าน อย่างร้านแรกที่เราจะไปกินวันนี้
เป็นร้านแรกๆของชาบูแล้วก็ไม่ได้กำหนดเวลาด้วย
ใช่ค่ะร้านเราไม่ได้กำหนดเวลาด้วยบางคนนั่งแต่บ่ายถึง
ก็ได้เหรอฮะ
ดึกเลยก็ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่างนี้ผมมานั่งปุ๊บอีก3 วันผมก็ยังอยู่ได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยมากจริงๆนี่กินข้าวมาแล้ว
เธอหิวหรือเปล่า
ต่อด้วยร้านในบ้านนั่งสบายตามสไตล์คนชิล
ร้านนี้มันเหมาะกับการมานั่งแบบนั่งชิลนั่งคุยกันนัดมาแล้วก็
คุยงาน
ครับ
ทานอาหารคุยงานเพราะว่าเป็นบรรยากาศส่วนตัวอยู่ใน
ครับผม
ฮะ
บ้าน
ทั้งสองร้านนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้อร่อยกับอาหารป่ากันอย่างแน่นอนครับ
เอาละครับผมนะฮะร้านเด็ดประเทศไทยวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปทานอาหารปาก
ครับผม เรามา
เราอยู่ที่ร้านอาหารหู
อุ้ยร้านแผ่นเสียงครับพี่บอย
บอกได้เลย ร้านแผ่นเสียงผมแทบไม่น่าเชื่อจะมีร้านแบบเท่ๆอยู่ตรงนี้นะคูลๆมาก
คลาสสิกมากคุณผู้ชม
คลาสสิกมากเพราะจริงๆเรื่องของเทรนด์ในเรื่องการฟังเพลงเนี่ยแผ่นเสียงเขากลับมาเพราะว่าคุณภาพในเรื่องของ
ครับ ครับ
sound มันสูงมาก
เครื่องเล่นก็หาซื้อได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็ดีไซน์ของเครื่องเล่นเนี่ยมันก็ดูน่าเอาไปประดับบ้านแล้วเรื่องของแผ่นเสียงทุกยุคทุกสมัยตอนนี้มีหมดแล้วกลับมาทำ
โอ้ จริงๆแล้วถ้าหาร้านแผ่นเสียงไม่เจอว่ามีที่ไหนเนี่ยแนะนำร้านนี้เลย
ที่นี่เลยฮะซอยปฏิพัฒน์19ครับ
เข้ามา
เข้ามาประมาณไม่ถึง100 เมตรอยู่
อยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือครับผม
ใช่ฮะเอ้าแล้วยังไงเนี่ยดะเข้าไปไหนเนี่ย
ผมต้องมาก่อนแล้วก็ต้องมารอพี่ท็อฟฟี่พี่บอยนะฮะคือผมเนี่ยอย่าบอกเลยว่าต้องเอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างเขาสองคนเนี่ยต้องเอาผมเป็นเยี่ยงอย่างครับเรื่องการทำงานเพราะว่าผมเนี่ยคือตัวอย่างที่ดี
ก็นัด10 โมงมาบ่าย 2นี่เราร้อง 2-3 ชั่วโมงแล้ว
ทำงานก็อย่างนี้แหละจริงๆทำงานแบบว่าเหมือนไม่ค่อยตั้งใจอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมผมก็ต้องมารอครับ
เช้าชามเย็นชาม
คุณก็ทำผมให้มันฟูน่ากลัวมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ผม
คุณด่าคุณไปไหน
หนูเดินหลงซอย
หลงซอยบ้าอะไรแล้วเขานะซอยนี้
เขาก็ผมนึกว่ามันทะลุได้
ก่อนจะไปกินอาหารกันเรามาฟังอาหารหูดีกว่าไหมเคยมาร้านนี้ไหม
ครับผม
ไม่เคยครับผม
เฮ้ยไปอยู่ไหนมา
อยู่พระโขนงครับผม
เคยมาก
<laughs>
<laughs> ก็คือร้านนี้คืออะไรครับเนี่ย
แถวบ้านเวลาฟังเพลงฟังจากไหน
นี่กูจะ ให้เขามาดู
ฟังจากหูสิจ้าฟังจากวิทยุ
ไม่ใช่ถามจากเครื่องเล่นอะไร
ดูดิ
อ๋อพี่เสกโลโซสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
ไม่ใช่
โอ้คล้ายเลย
พี่เสกโลสี่ก็มานะครับผมนะสวยงามนะ
<laughs> ครับผม
คุณฟังไหมแผ่นเสียง
โอ้โหนี่
ร้านคลาสสิกมาก วงอะไรฮะ
โมเดิร์นแคทครับผม
โมเดิร์นด็อก
Modern Dog
ครับนี่วงในดวงใจเลยไปดูใช่
เหรอ ร้องเพลงอะไร
มันยังเหลืออะไรให้กินอยู่ไหม
อันนี้ของกู <laughs>
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่านะไปร้านนี้ดีกว่าอยู่ใกล้ๆ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆเลยฮะฝั่งตรง
ครับ
ชิมิ
ข้ามเลยฝั่งตรงข้ามร้านแผ่นเสียงเลย
ชิมิ
ครับ
นะฮะชิมิครับไปครับ
ไปตามผมมา ไปครับร้านนี้ดีมาก
นี่ครับ
มาละนี่นะ
เดินออกจากร้านแผ่นเสียงฟึบ
เดินฝามือมานิดนึง
ขวามือทะแยงมุม
29
ประมาณนั้นนับเลย1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15 16 17 18 19 20
ถึงแล้ว
จิ๊ก
นี่ไงที่ผมบอก
มันอยากให้พอดีนะพี่
ชิมิ
ชิมิฮะชิมิชาบู
ชิมิชาบู
วันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างพี่ร้านนี้
ชาบู
ชาบู
ได้ข่าวมาว่าร้านนี้เป็นต้นตำรับในการไม่กำหนดเวลาทานชาบู
ไปในร้านดีกว่าไป
งั้นเช้าผมออกทีเย็นเลย
ถ้ามาจากแยกสะพานควายให้ขับรถบนถนนประดิพัทธ์จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าซอยประดิพัทธ์19ประมาณ300 เมตรร้านจะอยู่ขวามือครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับผมครับผม
เชิญครับคุณพี่บอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านสุดสวย
อ๋อสวัสดีครับ
ถ้าให้ทายต้องไม่ชื่อคุณชิก็คุณมิแน่ๆเลย
โอ้โหไม่ใช่นะชื่อร้านเขา
ชิมิเนี่ยคุณบอยเขาบอกว่าตั้งมาเป็น10 ปีแล้วนะก่อนมีเพลงอีกนะ
เฮ้ย
ก่อนมีชิมิชิมิอีกนะ
เลย
original เลยเหรออยู่ตรงนี้เป็นกี่ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วค่ะตรงนี้ใช่ค่ะเปิดมาก่อนแรกเริ่มเลยค่ะ
อุ้ยจริงๆแล้วเมื่อก่อน10 ปีแล้วชาบูก็ยังไม่
บูม
ใช่ค่ะเป็นร้านแรกๆเลย
เป็นร้านแรกๆของชาบูแล้วก็ไม่ได้กำหนดเวลา
ใช่ค่ะร้านเราไม่ได้กำหนดเวลาด้วยบางคนนั่งแต่บ่ายถึง
ก็ได้
เลยก็ได้
อย่างนี้ผมมานั่งปุ๊บอีก3 วันผมก็ยังอยู่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาที่จิตสำนึกเราดีกว่า
พี่ไม่ทักหมวกผมเลยเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไป
ไม่ทัก
คุณดูสกปรกมากเลยคุณดะผมบอกเลย
อุตส่าห์นี่ทำให้ดูสะอาด
และจริงๆที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะฮะ
ใช่ค่ะคือหัวละถ้าเป็นชาบู349 บาทค่ะ
319ก็มี
ใช่ค่ะ
ไหม
ใช่ค่ะมีเนื้อหมูแล้วก็มีซูชิด้วยอะค่ะ
อ๋อมีซูชิให้ด้วย
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นปิ้งย่างจะ399 บาทก็จะรวมซูชิเหมือนกัน à la carte ก็มีนะคะที่ร้านเราใช่
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะทาน à la carte หรือจะสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์
à la carte แปลว่าอะไร
à la carte คือสั่งมาเป็นจานแล้วคิดอาหารเป็นจานราคาเป็นจาน
มันคล้ายๆอาราเล่อะ
นี่คนละ
งั้นเดี๋ยวต้องลองชิมหน่อยแล้ว
ลองชิมหน่อย
ว่า10 ปีชิมิรสชาติจะเป็นยังไงมี2โซนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนตอนแรกทำเป็นโซนไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกค้านั่งทานได้ค่ะ
แล้วก็มีโซนด้านในอีก
ใช่ค่ะ มีโซนชาบูแล้วก็มีโซนปิ้งย่างค่ะร้านเราจะมี3โซนนะคะ มีชาบูปิ้งย่างที่มีหลังคาแล้วก็ไม่มีหลังคาค่ะ
เพราะปิ้งย่างมันจะมีควัน
ห้องน้ำมีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
เชิญเลยครับผม
ไปห้องน้ำไปครับไปเชิญครับ
ไปไหนฮะ
ไปนั่งอยู่ในห้องน้ำ
ไปกินด้วย
ร้านนี้เป็นร้านชาบูร้านแรกๆของเมืองไทยที่มีการกินแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาโอ้โหแล้วพิธีกรของเราจะกินกันนานแค่ไหนล่ะครับเนี่ย
ทำอะไรฮะ
ตีไข่ก่อนนะฮะเพราะว่าเราต้องเอา ไข่ไปชุบนี่ฮะต้องชุบครับผม
ยัด
แต่บางคนที่ทานชาบูเนี่ยคือเขาเอาไข่ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เอาหมูขึ้นมาจากหม้อแล้วก็
ครับ
ใช่แล้วก็มาจิ้มก่อนเข้า
มาจุ่มแล้วก็ทาน
จิ้มไข่ดิบๆอย่างเงี้ยเหรอ
ปาก
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม
มันช่ว
อันนั้นคือ
ยอะไร
ไม่มันคือแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คน
รสชาติ
อ๋อ
ชอบแต่ผมมาชอบสุกๆผมก็เลยจุ่มแล้วก็เอาไปใส่หม้อ
ครับผม
ครับผม
เปเปอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับอันนี้หมูใช่ไหม
ครับ
หมูฮะ
หมูจ้า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
หมู
หรือว่าเนื้อพี่ก็มองเป็นหมูก็ได้
ครับผม
หลากหลายมากบอกได้เลยว่าเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ที่แบบให้มาแบบเยอะมากจริงๆหลากหลาย ปกติแล้วเราจะเห็นว่า เวลาชาบูเขา
ครับ
เป็นบุฟเฟ่เขาจะเป็นบุฟเฟ่ของเขาไปเลยแต่นี้เรายังมีแบบ
ใช่ครับผม
มีอาหารญี่ปุ่นอะไรมาแบบ
แซมแซมเป็น
มาแซมทำให้เรารู้สึกว่าไม่เบื่อ
แบบไม่ใช่ไม่เบื่อไม่เลี่ยน
ที่นี่นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่ามีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูอะครับข้อดีของเราคือไม่จำกัดเวลาครับเพราะว่าเราทำในบ้านก็สามารถให้ลูกค้านั่งได้เรื่อยๆคือส่วนใหญ่ก็จะมาสังสรรค์กันอะไรพวกเนี้ยครับก็จะสามารถนั่งนานได้แล้วก็เป็นกันเองมากกว่าครับ
คุณดะ
ครับ
เนื้อย่าง
ได้จ้า
พี่บอยกินไปเลยเดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณครับพี่บอย
ผมถ่วงเวลาให้ผมถ่วงเวลาให้ดับมันถือนี่ใช่ใช่โอเควางได้
ถ่วงเวลาใช่ไหม สายเนื้อ
วางแล้วนะ
อย่างเรา
นู่นดิวางนี่นู่นดิ โอ้ย
พูดถึงราคา
ฟินมาก
กำลังดีเลยนะ
ใช่ฮะราคา
ราคาไม่ได้สูงเกินไปแต่แล้วก็ไม่ได้ถูกมากถึงขนาดนั้น
300 กว่าบาทเนี่ยไม่สูง
นี่ประมาณ300 กว่าบาท
300 กว่าบาทแต่พูดถึงเรื่องคุณภาพที่เขาให้มาผมว่าเหมาะสมกับราคามากแล้วก็
โอ้โห คุณภาพเกินราคาครับ
และที่อย่างคุณท็อฟฟี่บอกอะว่าเขาไม่จำกัดเวลาเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่า
ครับ ทานไปคุยไป
คน ทานไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องรีบอ่ะไม่ต้องรีบยัดว่าทำเวลา
ไม่ต้องรีบ
แบบนี้พิธีกรของเราดูท่าจะนั่งนานแน่นอน เพราะนอกจากจะไม่จำกัดเวลาแล้วที่นี่ยังมีเมนูให้เลือกอีกมากมาย
เมนูนะครับก็จะมีเป็นพวกเนื้อหลายอย่างครับเนื้อของที่นี่ก็พิเศษเพราะว่ามันจะมีให้เลือกหลากหลายกว่าที่อื่นนะครับแล้วก็เนื้อลายอะไรพวกนี้ก็คือเราเลือกที่มันลายจริงๆ
เนื้อสัตว์ที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่บางๆนะ
ครับผม
ไม่ใช่บางๆยุ่ยๆนะคือแบบมาเนื้อหนาแล้วก็หนากำลังดีแล้วพอเวลาเราชะบุชะบุชะบุลงไปเนี่ย
ชะบุชะบุชะบูด้วย
มันแบบ
เป็นยังไงครับฟินกันเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมกินปิ้งย่างแล้วมากินชาบูกันบ้างเห็นเขาบอกว่ามีทีเด็ดเป็นน้ำจิ้มแครอทจะเป็นยังไงต้องลองครับ
ชาบูเป็นไงคุณ อยากลองอ่ะ
พี่
ผมลองน้ำจิ้มแจ่วหน่อย
คือเนื้อเนี่ยดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งจิ้มทางน้ำจิ้มทางร้านเขาเนี่ยน้ำจิ้มแครอทอร่อยมาก หอมเนื้อหอมแครอทแล้วผสมกันพี่คิดดูมันจะหนึ่งเดียวกันขนาดไหน
โอ้ย work มากพี่บอย
คุณดูสีดิ ด้วยความที่มันมีมันแทรกอ่ะ
นี่เขาเรียกเนื้ออะไรลายหินอ่อนป่ะ
ลายหินอ่อน
ใช่ไหมครับ
ขอจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน
โอ้ยแครอทอร่อยมากน้ำจิ้มเขาอะ เป็นไงพี่เป้
จบเลยสุดยอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาภรรยาคุณจูนมาเลย
ได้เลยฮะ พาคุณจูนภรรยา
อ๋อโอเค
พาภรรยาคุณจูน
เออนั่นน่ะสิงงเลย
น้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยมากจริงๆแครอทนี่กินข้าวมาแล้ว
เธอหิวหรือเปล่า จริงไหมเนี่ยแสดงว่าอร่อยจริง
ถ้าเป็นน้ำจิ้มแครอทก็จะเป็นของชาบูเหมือนกันซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะครับเพราะว่าเราคิดเองแล้วก็เป็นแบบน้ำจิ้มเพื่อสุขภาพด้วยครับเพราะเป็นแครอท
ถ้ากินซูชิไปเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวกินชาบูไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับผมอยากกินทุกอย่างเลยครับผม
คุณลองดูเครื่องเคียงสิ
เอาเลยครับคุณดาฮะ
ลองชิมดูลองชิมดูเครื่องเคียงเป็นไงบ้างพวกพิซซ่าพวกอะไรอะคุณฟี่
พิซซ่าผมลองแล้วอร่อยมากครับ
เป็นไงฮะรสชาติ
นี่ไงผมจัดไปหนึ่งชิ้นแล้วฮะ พี่บอยอ่ะ
ซูชิก็อร่อย
โอโคโนมิยาเกะ
อ้าว
สำหรับซูชิของที่นี่ก็มีทั้งซูชิหน้าไข่กุ้ง ไข่หวาน ปลากระพง แซลมอน ปลาโอยำสาหร่าย ไข่ปลาแซลมอน สลัดแซลมอน สลัดไข่หวาน ปลาซาบะ กุ้ง และปลาทูน่าครับ
ผมไม่แปลกใจแล้วแหละว่าทำไมร้านนี้แบบอยู่เป็น10 ปีแล้ว
นั่นน่ะสิ
ใช่
ผมบอกได้เลยว่า อร่อย
อร่อย
ถ้า
และเป็นอีกหนึ่งร้านที่เซอร์ไพรส์มากเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศร้าน
คุณผู้ชมที่อยู่ในละแวกนี้หรือใกล้เคียงเนาะเขาเรียกว่าปฏิพัฒน์ใช่ไหมครับ
รสชาติ
ครับ
แล้วก็สะพานควายแถวๆนี้ใครที่ไม่อยากฝ่ารถติดไปขึ้นห้างไปไหนไกลๆตรงนี้นะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบชาบูนะฮะชอบปิ้งย่างนะครับ
โอ้ยอร่อยมาก ครับ
อยู่ในซอยปฏิพัฒน์19นะฮะเข้ามาจากปากซอยประมาณไม่เกิน200 เมตรอยู่ขวามือซอย19เนี่ยเข้ามาในซอยเลย
ครับ
เอางี้เมื่อกี้ใครที่มาไม่ถูกก็เข้าไปใน เฟซบุ๊ค ของร้านเด็ดประเทศไทย
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็ไปมันจะมีแผนที่มี location ร้านไว้
ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย
ครับผม
ไม่มีหลงแน่นอน
ครับผมในเมื่อเรา3คนลงตัวกันลงความเห็นกันแล้วว่าฟินจริงๆอร่อยจริงๆ
ครับ
มาลองแล้วกันฮะเพราะร้านนี้คือร้าน
ครับผม
ร้านเด็ด
เด็ดประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
ครับ
ครับผม
สุดยอด
สุดยอดจริง
ไปต่อแล้วไม่คุย
ไป
ผมชอบ
กับใครแล้ว
ไม่
อันนี้ number one เนื้อลายหินอ่อนชาบู
พูดไปเลยพูดไปเลยจบแล้ว
ร้านเปิดทุกวัน วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลา 11 โมงครึ่งถึงบ่าย2ครึ่งและเปิดอีกทีตอน 5 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเวลา 11 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครับ จอดรถได้ที่ซอยและตรงข้ามร้านครับ ติดต่อร้านได้ที่เบอร์ 023571390 ถึง 1
ชแวบแวบอีกหนึ่งร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะก็ยังอยู่ที่แถวแถวสะพานควายซอยอารีเช่นเดิมนะฮะร้านนี้ชื่อร้านว่า 8 Hours ครับ 8 Hours รู้สึกว่าร้านนี้ชิลมากผมก็เลยมาชิลคนเดียวเลยไม่จำเป็นต้องมีพิธีกรร่วมแล้วมั้ง ฮะไม่ต้องมีร่วมแล้วมั้ง
เดี๋ยว
ฮะยังไง
ไม่มีได้ไงครับผม
อ้าว
ท็อฟฟี่ก็ยังอยู่ครับผม
อ้าว ผมด้วย
ไอ้ดงไอ้ดะก็ปล่อยมันไป
โอ้ คุณจะชิลเกินไปแล้ว
สวัสดีครับรายการร้านเด็ดประเทศไทยนะครับวันนี้
นี่
เฮ้ยกล้องอยู่นี่
ทางนี้
นะครับก็อยู่ที่แถวสะพานควายกลัวไม่ได้ทำงาน
นี่ร้านชิลอีกหนึ่งร้านร้านนี้
จะบอกว่าแค่ข้ามมาจากร้านชิมิ
นิดหน่อย
ข้ามมาเลยไม่นิดหน่อย
แต่เป็นคนละบรรยากาศนะ
คนละบรรยากาศ
อันนี้ก็จะเป็นร้านชิลที่แบบว่าเป็นเมนูอาหารจานเดียว
ครับผม ครับ
ครับ
และที่สำคัญมี space ให้นั่งเล่น
ครับผม
คุณรู้ไหมว่ามี space ให้นั่งเล่นแล้วก็มีส่วน outdoor แล้วก็ข้างใน
ครับ
นะฮะเราเข้าไปข้างในไหม
ดีครับ
ไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่า
เชิญครับ เชิญครับผม
เชิญครับคุณดะ
โอ้ยขอบคุณมากครับเป็นพี่ต้องดูแลน้อง
ถ้ามาจากแยกสะพานควายให้ขับรถบนถนนปฏิพัฒน์จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าซอยประดิพัฒน์19ประมาณ300 เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ เอาพิธีกรของเราเดินมาฝั่งตรงข้ามร้านชิมิกันแล้วก็มาเจออีกหนึ่งร้านนั่นก็คือร้าน 8 Hours มาถึงก็เชิญเลือกนั่งกันได้เลยครับพิธีกรทั้ง3สบายสบายครับชิล
ตรงไหนดี
พี่บอยนั่งนู่น
ไหนนะ
พี่บอยนั่งนู่น
ไม่เอาผมนั่งนี่
ไม่เดี๋ยวผมนั่งนี่พี่บอยนั่งนู่นดะนั่งนี่
เดี๋ยวผมนั่งตรงไหนดี
ไม่เอาผมนั่งนี่ดีกว่าไม่
ไม่
ไม่เดี๋ยวตรง
พี่
เอางี้นะ
นี้
เป็น center พี่ตรงกลาง
ตามเวลา
นี่นะ
เก้าอี้เหมือนกันเวลา ทำงานมาเวลาเดียวกัน
โอเค
เวลาคนมาสายนั่งเก้าอี้แปลกๆหน่อย
คนมาสายนั่ง
ครับผม
<laughs> เชิญเอ้าเฮ้ยโอ้โหย
ทำไม ต้องเน้นล่ะ โอ
มาแล้วอาหาร
้
มาถึงก็ทานเลย
ย เดี๋ยวหนูตักให้จ้ะ
แจกเลยแจกเลยจ้า
นี่คือข้าวผัดต้มยำกุ้ง
ครับผม
นะครับผม
ก็คือร้านนี้เป็นอาหารจานเดียวแบบว่า
อาหารจานเดียว
รสจัดจ้านมีทุกอย่าง
มีกับข้าว
มีกับข้าว
มีกับแกล้ม
มีกับแกล้ม
มีเครื่องดื่ม
มีเครื่องดื่ม
ครับผมแล้วถ้าผมอยากมาทานอาหารอร่อยต้องมากี่โมงครับเนี่ยอย่างเงี้ย
มา6 โมงเย็นครับถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืน
โอ
มา hang out มาชิลๆกับเพื่อนๆ
้ โอ้สบายใจครับผม
คุณดามีเพื่อนเยอะคุณดาก็นัดมาคุยงานได้
ครับผม
นะมาทานอาหารอร่อยๆมานั่ง
ครับ
คุยกันคุยงานเขาจะนัด
จะเอาอะไรจากผมอีกไหมฮะ
ไม่มีอะไรแล้วครับผม
อ๋อครับผม
ลองดูก่อนเป็นเมนูอาหารจานเดียวโอ้โหไม่ดูหน้าตาเลย
ก็จะตักให้ชิมไง
ขออนุญาตนะฮะ
ทำไมฮะ
หอม
ซอสต้มยำหอมนะ
ผมชอบดมอาหารผมไม่ใช่หมานะแต่ผมชอบดม
เอาเหรอเป็นเทสแรก
ครับผมมีคนเคยด่าผมเป็นหมาหรือไง
ตั
ชอบดม
ครับผม
ดเค้กตัดเค้ก
แต่มันคือ
ตักเค้ก
ตัดเค้กตัดเค้ก
สไตล์
นี
เนี่
รูป่รสกลิ่นเสียงมันต้องมา
ย ตัดเค้กตัดเค้ก โอ้โหขอบคุณมาก
นี่จ้า
ร้าน 8 Hours ของเรานะครับจะขายอาหารจานเดียวกับแกล้มนะครับแล้วก็มีกับข้าวเครื่องดื่มเมนูที่แนะนำวันนี้นะครับก็จะมี ข้าวผัดต้มยำกุ้ง
เมนูร้านนี้เน้นไปในทางจัดจ้านหนักเครื่องแกงอย่างเมนูแรกของเราในวันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งที่อัดแน่นด้วยเครื่องสมุนไพรนอกจากจะทำให้ได้กลิ่นหอมและรสชาติอร่อยแล้วยังช่วยในเรื่องสุขภาพได้ดีเลยทีเดียวครับ
ก็เป็นการผัดข้าวผัดนะฮะเป็นเหมือนต้มยำแล้วก็
ครับผม
เราเขามีมะนาวมาให้ซีกหนึ่งเอาไหมเอามะนาวไหม
ครับผม เอาครับอันนี้นิดหน่อยพอครับขอบคุณครับ
ขอด้วยครับ
พี่บอยนี่หล่อเลยน่ารัก
มะนาวอันนี้มะนาวรสนี้จะเป็นรสเค็มพิเศษหน่อย
ใช่ครับผม
เพราะว่าจากมือพี่บอย
โดนมือพี่บอยใช่
ครับผม
แล้วก็การผัดมาก็จะเป็นแบบ เหมือนเครื่องแกงหรือเครื่องต้มยำค่อนข้างที่จะ
จัดจ้าน
จัดจ้านมาเลยนะแล้วก็สีข้าวผัดสวยมาก
ใช่
ที่มานะฮะแล้วก็จะดูแบบมีความหอม
อือหือ
น่าทาน
ต้องบีบมะนาวนะ รสจัดแบบว่ามันลงตัว
หึ่มเลยอ่ะ
มันจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
ติดตามมาก
ใช่ใช่ใช่เครื่องต้มยำ คลุกเคล้าไปในเนื้อข้าวนะฮะลงตัวมากแล้วข้าวเนี่ยข้าวผัดบางที่ถ้าทำแหยะมันจะไม่อร่อย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเขาข้าวเขากำลังพอดี
ใช่ไม่แห้งไปไม่แหยะไป
คือเป็นการหุงแบบเรียงเม็ดอะ
ครับผม ใช่
ครับ
แต่บอกได้เลยว่าอาหารจานเดียวอันเนี้ยรสชาติแบบเหมือนกินต้มยำอยู่เลยท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็เผ็ดร้อนหอมรสชาติกำลังดีอ่ะ
แต่มีความหวานอยู่ด้วยนะ
ความหวานนะครับมาจากน้ำพริกเผา
ครับ
ที่ผัดอยู่ในเครื่องต้มยำ
กลายเป็นพอดีเผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่ในผสม
ครับผม
ใช่ฮะ
ในนี้แล้วกุ้งก็สดด้วย
อร่อยฮะ
อร่อยอร่อย
ชอบ รสชาติดีจริงๆแล้วแบ่งกันทานได้นะ
ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้มาอีกเมนูนึงแล้วครับมาอีกเมนูครับ
โอ้ยขอบคุณครับพี่อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับปลาดุกฟู
ขี้เมาครับผม
โอ้ผัดขี้เมาโอ้โ
ผัดขี้เมา
ลองเลย
เฮ้ย
ห
ลองเลย
เชิญทานให้อร่อยนะครับ
อันนี้เป็นที่ร้านนี่อาหารจะเป็นสไตล์ไหนครับพี่
จะมีทั้งอาหารจานเดียวกับข้าวกับแกล้ม
ดับแก้มที่นี่อะไรเด็ดพี่
จะมีนี่เลยครับปลาดุกฟูผัดขี้เมาครับ
นี่ไงฮะคุณดะ
แล้วก็
ตัวแนะนำนี่ฮะ
เนื้อแดดเดียวก็เด็ดยำเสือร้องไห้
อุ้ยพูดทำไมอย่าพูด
โอ้ ย อยากกินแล้วเนี่ย
พูดแล้วไม่มีมาอย่าพูด <laughs> ก็ต้องมาลองดูแล้วกันขอบคุณมากนะครับพี่
ถูกต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากอ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้
เสียเสีย
กุมารเหรอ
เสียเสีย
ไม่ใช่ลูกพี่เขา
อ๋อนึกว่ากุมารแหมมายืนอยู่ข้างหลังนิ่งๆ
ไม่มีจุกไม่ได้กินน้ำแดงไม่ใช่
<laughs>
อีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือปลาดุกฟูผัดขี้เมาฟังไม่ผิดครับร้านนี้ใช้ปลาดุกฟูมาทำเป็นผัดขี้เมาขอบอกเลยว่านอกจากจะมีรสชาติที่จัดเต็มแล้วเมนูนี้ยังเหมาะกับเป็นเมนูทานเล่นได้อีกด้วย
นี่พี่นี่ บอกเลยกลิ่นแบบว่า
เด็ดเลย
โชยมาเลยนะ
กลิ่นโชยมาเลยนะจากในครัวเลยนะคือปกติเราจะทานอ่ะเป็นปลาดุกฟูผัดพริกแกงหรือว่าเป็น
ความหอมอ่ะ
ใช่
พักพริกขิง
ผัดพริกขิง
อะไรอย่างนี้แต่คราวนี้เนี่ยกินปลาดุกฟูผัดขี้เมา
ครับผม
อุดมไปด้วยเครื่อง
เครื่องเทศนะครับมีพริกไทยมีใบมะกรูดนะครับ
เทศสมุนไพร พริ กป่น
มีพริกสดด้วยพริกแห้งก็มี
พริกสดพริกแห้ง
ครับ
นะฮะ
ถั่วลิสงกระเทียม
ปลาดุกฟูผัดขี้เมาเนี่ยก็คือผมจะไม่ค่อยเคยเห็นที่เขาจะเอาปลาดุกฟูมาทำครับแล้วก็เรื่องของเครื่องเทศเครื่องอะไรพวกนี้ก็คือค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้วรับรองว่าอร่อยแน่ๆครับมันผสมผสานกันลงตัวมาก
กรอบหอม
ก็จะเผ็ดร้อนหน่อยผมว่า
อืม
เมนูนี้นะอาจจะเป็นเมนูกับแกล้มนะ
กับแกล้มกับแกล้ม
มันตัดเลี่ยนเพราะว่าบางทีเราดื่มพวกเครื่องดื่มน้ำอารมณ์เยอะๆเนี่ยเราก็ตัดเลี่ยนนิดนึง
ทานกับเครื่องดื่ม อ่า น้ำมันล้มเปล่า
ใช่เปล่า
มาร้าน 8 Hours เรียกได้ว่าได้รับเครื่องสมุนไพรจากอาหารแบบเต็มๆมาจะกินข้าวผัดต้มยำและปลาดุกฟูผัดขี้เมาทั้งทีก็ต้องกินแบบหนักเครื่องอย่างนี้ล่ะครับ
ร้านนี้มันเหมาะกับการมานั่งแบบนั่งชิลนั่งคุยกันนัดมาแล้วก็
คุยงาน
ครับ
ทานอาหารคุยงานเพราะว่าเป็นบรรยากาศส่วนตัวอยู่ใน
ครับผม
ฮะ
บ้านแล้วก็
แล้วที่จอดรถในซอยนี้จริงๆหายากแต่เขามีส่วนตัว
ที่นี่เพียบเลย
โอ้โห
จอดรถได้หลายสิบคันนะฮะ
กว้างขวางแต่อย่าลืมนะพี่มาตอนกลางวันเนี่ย
ครับผม ฮะ
ไม่ได้นะ
ครับผม
ต้องมา6 โมงเย็น
6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
รีบถูกต้องรีบมาก่อน6 โมงเย็นพอรถจะติดมาก็พักพิงอาศัยกินข้าวที่นี่
โอเค วันนี้
ร้านซอยอะไรนะฮะปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์ 19
บริพัตร19แต่อย่าไปเข้า21เพราะผมหลงมา
อย่าพูด
จริง ไม่ต้องแก้ตัวหรอกมาสายไม่ต้องแก้ตัวไปหลงอะไร
คนดีชอบแก้ไขอ่ะ
คนจังไรอ่ะ
ถ้ามาไม่ถูกเข้า Facebook แฟนเพจของรายการ
ร้านเด็ดประเทศไทย
ร้านเด็ดประเทศไทย
คือง่ายๆเลย
ครับ
เทปวันนี้ที่เรานำเสนอก็คือว่ากลางวันทานชาบู
อืม
ใช่ไหมฮะตกเย็นมาทานร้าน 8 Hours
ครับผม
อ๋อพอดีเลย
พอดีเลยจบเลยนะฮะในวันเดียว
อืม ในวันเดียวเป็น
นั่งชิลนั่งคุยกับเพื่อนได้
จบยากกันนะผมจบยากกันนะ
ร้านนี้ รสเด็ดเผ็ดร้อนฮะแล้วก็เป็นอาหารจานเดียวที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควร
รสชาตินี้จบยาก
นี่เราไม่คุยกับใครเลยอ่ะ
เลย
จบยากรสชาตินี้จบยากกันนะ
ร้านนี้ฮะรสชาติเผ็ดร้อนมาก
สุดยอด
ครับผม
ถือว่าเป็นร้าน
เด็ดประเทศไทยครับผม
เด็ดประเทศไทยครับ มาลองดูแล้วกันนะครับ
ร้านเปิด 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ร้านปิดวันจันทร์นะครับ ทางร้านมีที่จอดรถให้ครับ ติดต่อร้านได้ที่เบอร์ 0948787622 วันนี้เราได้มาทานอาหารในร้านที่เหมือนอยู่กับบ้านทั้งสองร้านเลย ทั้งเมนูชาบูและปิ้งย่างที่ทานไม่อั้นไม่จำกัดเวลา และร้านนั่งสบายๆที่มีเมนูรสจัดจ้าน ทั้งสองร้านนี้อยู่ไม่ไกลกันเลยครับใครมาย่านสะพานควายต้องลองมากินให้ได้นะครับ รับประกันเลยว่าคุณจะได้ทานอาหารอย่างสบายเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยครับ พรุ่งนี้พบกับ
เฮ้ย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 
เจอแล้ว
โอ้ยพี่
เฮ้ยโอ้ย
ลบ
โอ้บรรยากาศกว้างขวางนะฮะซินเจ้า
สินเจ้า
ซินเจา
ซินเจ้าครับสวัสดี
สินเจ้าค่ะ
ซินเจ้าครับ
ครับสวัสดี
ซินเจียอยู่อี
สวัสดีครับ
ครับ
ซินี่ว่าใช้
ใช่ไหม
อันนั้นจีน
นั่นจีน
อันนั้นจีน
ถ้าใครชอบอาหารเวียดนามนะฮะ
ครับ
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มานั่งทานกันได้ในครอบครัว เลี้ยวขวาจ้า
โอ้ยขอโทษครับผมครับ
จอดตรงนี้เลยครับตรงนี้นะครับนะ
ขอบคุณมากพี่
โอเค
ร้านนี้มีเป็ดย่าง
นี่น้ำเป็ดหอมมาก
น้ำเป็ดไม่เหมือนที่อื่นเลยอะปกติน้ำเป็ดมันจะมาแบบเหนียวๆเนาะเหมือนที่เราเห็นเนาะหรือว่าสไตล์สีจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอะ
อุปทานเป็นภาษาจีนหน่อย
ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้
เจ๊หอ
เจี๊ยหอหอเจี๊ยหอเจี๊ยเจี๊ยหอไม่หอเจี๊ย
เจ๊หอ
พี่บอยลองอันนี้เพราะพี่บอยทานเนื้อเป็นหมี่กรอบราดหน้าเนื้อ